ลงแล้วค่ะทุกคน บินจากโคเปนเฮเกนมาออสโล โคเปนเฮเกนคือประเทศ denmark แล้วก็มาลงออสโลที่นอร์เวย์ แล้วก็จะย้อนไปประเทศ denmark ก็คือบิลลุนอีกทีหนึ่ง เออ ชีวิตก็ย้อนไปย้อนมา ทำยังไงได้ ตั๋วมันถูกนะ <laughs> มันก็ไม่ได้รอนาน บินอย่างละชั่วโมง ชั่วโมงเอง แล้วก็เมื่อกี้แทบไม่ได้รอเลย ที่ออกจากฟาโรมานะคะ ออกจากฟาโรมาแล้วก็มาโคเปนเฮเกนน่ะ คือ โอ้ยสงสารเด็กน้อยร้อง คือวิ่งหา gate เลยมาถึงอ่ะ พอเจอ gate แล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำค่อยไปอะไร มันมีเวลาชั่วโมงหนึ่งอะ แต่ก็ได้นั่งรออยู่ค่ะ แล้วเนี่ยก็คือบิน บินจากโคเปนเฮเกนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งมาถึงที่เนี่ยบ่ายสี่โมงครึ่ง ก็คล้ายๆกับกรุงเทพเชียงใหม่อะทุกคน ประมาณนั้น เดี๋ยวจะรออีกนะ ตอนนี้จะรอนานหน่อย รอประมาณสามชั่วโมง จะนั่งจากออสโลเนี่ย ออสโลคือประเทศนอร์เวย์เนี่ย อ๋อสงสาร อ่า แล้วก็จะไป เอ่อเขาเรียกบิลลุน บิลัน บิลลุนไม่รู้ เออ ก็สวยอยู่นะ ออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์นะ เราบินด้วยสายการบินนอร์วีเจียนทุกคน เพราะว่ามันได้โหลด ถ้าบินสายการบินอื่นที่มันบินตรงอ่ะ มันให้เราซื้อกระเป๋าอีกแล้วก็ มันไม่ได้มีเป็นสายการบิน มันเป็นแบบว่าเหมือนตั๋วไฟไหม้ไง ก็เลยไม่เอา หา หา แล้วก็สายการบินแปลกๆ ชื่ออะไรนะ Citizen อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย อ่า ก็เลยตัดสินใจเอาแบบนี้แหละ ขยันหน่อย จะลงแล้วสวยมาก เขียวเขียวเขียว
Cabin crew be seated for
ป่าสนทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนั้นน่าจะเป็น เหมือนสนาม สนามกอล์ฟอะไรนะ ใช่ป่ะไม่รู้ <coughs> ชีวิตคือการเดินทางค่ะ มันเป็นประสบการณ์ มันเป็นกำไรชีวิต แล้วก็มันเป็น เอ่อ เปิดหูเปิดตา เปิดสมอง จะมานั่งจอบจมปัญหาเครียดเครียดเครียดก็เท่านั้นทุกคน อืม ปัญหาก็คือปัญหาส่วนไว้ตรงนั้น กองไว้ตรงนั้น ในเมื่อมันแก้ไม่ได้ก็ต้องไปหนทางอื่น ถูกไหมคะ อืม ไปหาแนวทางอื่น ก็ตัดมันออกไป เพราะว่าคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วประมาณนั้น โอ้ย ป่าสนเนี่ยถ้าหิมะมาคงจะหนาวน่าดู ซุ้มเสียงก็ไม่ค่อยดีนะทุกคน เหมือนอากาศมันเปลี่ยนอะ เรากลับจากฝรั่งเศสมาใช่ป่ะ แล้วก็ แทบได้พักคืนเดียวแล้วก็ต่อเลย ลงแล้วค่ะ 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 land แล้วก็เรียก land ละ landing land แล้วค่ะ อุ้ย ใครมีบ้านอยู่ตรงเนี้ย ไอ้สายการบินผ่านเนี่ยคงจะ ถ้าเป็นเราจะย้ายหนีนะว่าแต่ มันจะหลับได้ยังไงว่ามันอื้อๆทั้งวันทั้งคืนน่ะเนาะ อืม เอโอ้ย Welcome Welcome to Oslo <laughs> by Norwegian.